กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะฮะ ก่อนนาฬิกาใหม่นะ G-Shock Casio นะฮะ โคตรเฟี้ยวโคตรเท่ฮะเรือนนี้ สีดำนะฮะ มาดูกล่องกันนะจ๊ะ นี่ Casio กล่องมันเริ่ม มาและเว้ย มาและเว้ย นี่นะฮะ Casio ห่อมาอย่างดีนะฮะ บับเบิ้ลโอเค กล่องดูดีนะฮะ ดูเรียบหรู โอ้ย ร้อนๆนิดนึงนะเนี่ย เหมือนจะตากแดดมา จากขนส่งนะฮะ นี่ Casio สีดำเงางามนะฮะ อื้อหือกลิ่นมันช่างหอมเหลือเกิน Shadow เปิดกันฮะ นี่ เชเด้ มีใบเสร็จด้วยนะฮะ แปดร้อยเก้าสิบ มาลดราคานะอันนี้ ผมก็เลยจัดเลย ตอนแรกผมกะจะไม่ซื้อ แต่ว่าลดราคาก็ต้องเอาซะหน่อย ดูตัวนาฬิกากันนะฮะ อือหือ สีดำสวยงามนะ นี่มีเหล็กที่ถอดไว้ให้ด้วยนะฮะ โอเค มีประกันหนึ่งปีจากคาซิองคาซิโอนะฮะ โอเคอยู่ มาดูตัวนาฬิกากันดีกว่า เขาห่อมาอย่างดีเลยนะ ตัดสายเรียบร้อยนะฮะ ข้อมือ สิบเจ็ดเซนติเมตรของผม โป๊ะ แกะมาโป๊ะ เฮ้ย อุ่นๆนะเนี่ย น่ากลัว อะไรครับ มันอุ่นๆก็ไม่รู้นะฮะ โอ้ ห่อมาอย่างดี ค่อนข้างจะหลายชั้นนะฮะ Casio นี่ โอเคมา มาแล้วฮะ แถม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  อุ้ย เหล็กอุ่นๆนะ อลูมิเนียมอุ่นๆนะฮะ เย้ด เชี่ยโคตรอลังการ มีหมอนมาให้ด้วยนะฮะ คืนนี้นอนหลับสบายไม่ใช่ โอเค เก็บก่อนฮะ นี่นะฮะ คาซิองคาซิโอผม โคตรเฟี้ยวนะฮะ มาแล้วฮะ ลองใส่ก่อนเลยจังหวะนี้ โบ๊ะเข้าให้พอดีมือหรือเปล่า มาลุ้นกันนะฮะ คำตอบคือพอดีนะฮะ พอดีเป๊ะ แน่นเป๊ะฮะ เย้ด พอดีแน่นเป๊ะฮะ สิบเจ็ดเซน เชี่ย โอเคนะ สำหรับ อ่า Casio เรือนนี้นะ มาดูสเปคมันคร่าวๆกันดีกว่านะ เออ แบบเป็น เดี๋ยวผมเปิดจากเว็บเลยนะฮะ ข้อมูลพื้นฐานของตัวนี้นะฮะ ขนาด ขนาดตัวเรือนนะฮะ มันความกว้างคูณความยาวคูณความสูงนะฮะ ก็ สี่สิบหกคูณสี่สิบ คูณ แปดจุดสอง มิลลิเมตรนะฮะ น้ำหนัก แปดสิบแปด กรัมนะ เพราะว่าเป็น อันนี้เป็นสายสแตนเลสนะฮะ มีตัวล็อก ตัวล็อกคือตรงนี้นะ ตัวล็อกคือพวกตรงเนี้ย มันจะถอดออกมาได้นะ แบบเอาไว้ใช้ปรับสายอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็กันน้ำได้นะฮะ ถ่านก็ใช้งานได้ประมาณสามปีนะฮะ ส่วนรุ่นของถ่านเดี๋ยวผมจะขึ้นเอาไว้ให้นะ ดูกันต่อนะฮะ กระจกเป็นกระจกนิรภัยนะ แบบกระจกกันรอยอะไรประมาณนั้นนะฮะ กระจกมิเนอรัลอะไรประมาณนั้น คุณสมบัติของนาฬิกาก็ความแม่นยำของมันก็บวกลบ ยี่สิบ วิต่อเดือนนะฮะ แล้วก็จะบอกเวลาเป็นอนาล็อกสามเข็มนะฮะ บอกเวลาก็ดูง่ายดีนะฮะ Casio ตัวนี้ อันนี้ผมได้มา เก้าร้อย กว่าบาทนะ ไม่ใช่ เก้าร้อย กว่าบาท เออ เก้าร้อย กว่าบาทแหละ ใช่ ราคามันค่อนข้างโอเค ผมก็เลยซื้อแหละ มันลดราคา แต่ราคาเต็มๆมันน่าจะอยู่ประมาณ พันสองร้อย ถึง พันห้าร้อย นะฮะ แล้วแต่ร้านนะฮะ ร้านไหนถูกหน่อยลดราคาก็ไปดูเอานะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ส่วนนี้สายผมก็ปรับมานะฮะ ตอนนี้เป็น สิบ เท่าไหร่วะ สิบแปด เซนนะฮะ ตอนแรก สิบเจ็ด เซนมันเล็กไปนะครับ มันแน่นไป ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ใส่แล้วมันเป็นรอยที่นิ้วมือนะฮะ นี่ก็ สวยมาก ใช้ได้สักพักนึงแล้วนะฮะ เรือนนี้ ได้ไปออกงานบ่อยอยู่ นี่ฮะ ก็เป็นประมาณนี้ ด้านในนะฮะ ด้านในก็จะเขียนว่า สแตนเลสนะฮะ stainless steel นี่ก็ของแท้นะ ไม่ได้ของปลอมนะ เก้าร้อย มีติ๊กกงติ๊กเกอร์นะ ในกล่องก็มีใบประกันอะไรมาให้นะครับ ส่วนในกล่องจะเป็นประกันหนึ่งปีนะ แต่ในเว็บเขาแบบว่าเขียนว่าถ่านใช้ได้สามปีนะฮะ โอเค นี่ มาลองใส่ให้ดูดีกว่า ถอดเรือนเก่าแป๊บ ใส่อยู่ก็เป็น Apple Watch นะ เอ้ยไม่ใช่ Smart Watch นะฮะ Amazfit Bip สาม Pro ไม่ Pro ดิ Amazfit Bip สามเฉยๆนะ เดี๋ยวมีรีวิวนะฮะ รอก่อน นี่ อันนี้มันปรับขนาดตามข้อมือได้นะฮะ ส่วนถ้าจะปรับยังไงก็มี นี่นะฮะ ส่วนถ้าจะปรับยังไงก็ไปหาดูใน YouTube ก็ ก็น่าจะมีเยอะอยู่ จริงๆถ้าปรับเองก็ไม่ยากนะฮะ นี่ตรงนี้สายก็จะเขียน Casio ด้วยนะฮะ นี่สายแล้วก็ประมาณนี้นะฮะ ไม่เล็กไม่ใหญ่กับข้อมือจนเกินไปนะ แบบพอดีข้อมือจัดอะ ตัวหน้าปัดมันก็ไม่ได้ใหญ่เกินนะ แต่ก็ไม่ได้เล็ก นี่โคตรพอดี โอเค ส่วนมาดูตอนการ การปรับนะฮะ สายที่ปรับได้ให้สังเกตที่จะมีลูกศรเลื่อนออกงี้นะฮะ มันจะมีลูกศรเลื่อนอย่างเงี้ย เห็นไหม เนี่ยไอ้ลูกศรเลื่อนอย่างเงี้ย คือแสดงมันปรับออกได้นะฮะ ก็คือหาเข็มหรือหาอะไรสักอย่างนะฮะ มาดันในตัวกลมๆเนี้ยออกไปนะฮะ แล้วตัวล็อกมันก็จะหลุดออก พอตัวล็อกหลุดออกมันก็จะปรับสายนาฬิกาได้นะ แบบยืดเข้าหรือหดออกอะไร หดเข้าหรือว่ายืดออกอะไรประมาณนี้นะฮะ มันก็จะได้ ส่วนถ้าต้องการล็อกตรงไหนก็ใส่ตัวล็อกกลับไปนะฮะ เดี๋ยวผมหยิบตัวล็อกมาให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะฮะ นี่นะฮะตัวล็อกมันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยดีกว่า โอ้ย เดี๋ยวบอกวิธีคร่าวๆนะฮะแต่ว่าไม่ทำให้ดูนะขี้เกียจ นี่ฮะ สมมุติเราจะเชื่อมต่อสองสายนี้ใช่ไหม แล้วมีตัวล็อกหนึ่งอันนะ เราจะเชื่อมต่อสองอันนี้นะเราก็แค่ เอาทำไงวะเนี่ย อ๋อนี่นะฮะ นี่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  นี่นะครับ อันแรก แล้วก็อันที่สอง มันจะเกี่ยวกันได้อันนี้เป็นตัวเกี่ยวนะสังเกตมันจะมีตัวเกี่ยวอีกอันนึงก็จะมีขั้วให้เกี่ยวนี่ นะฮะเราก็เกี่ยวกันไป ปั๊บ แค่นี้ฮะได้แล้ว แค่เกี่ยวกันไปแค่นี้ ถ้าเราจะใส่เราก็ดันเข้าไปนิดนึงแล้วเราก็เอาไอ้เหล็กอันนี้นะฮะ เหล็กอันนี้ จะสังเกตว่ารูตรงนี้มันยังว่างอยู่รูนึงนะฮะก็คือเอาเหล็ก เอาตัวล็อกเนี่ยนะใส่ลงไป ชึบแค่นี้ก็ได้แล้วนะฮะ ใส่ให้ถูกนะฮะมันต้องเอารู ที่มีบุ๋มๆตรงนี้ไว้ด้านล่างนะฮะก็คือจะมีรูรองรับอยู่เป็นตัวล็อกนะฮะตรงนี้ แบบนี้นะฮะ โอเคก็ถือว่าสอนใส่เรียบร้อยแล้วแหละ นี่ฮะแล้วก็ดันเข้าไปได้เลยนะส่วนจะออกก็แค่เอาเข็มหรืออะไรมา เขี่ยตรงเม็ดๆตรงรูนี้ออกนะฮะดันออกมาได้เลยนะมันแข็งแรงอยู่ผมลองแล้ว โอเค แค่นี้ก็จะได้สายเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ผมไม่ได้ล็อกไปนะถ้าอยากจะล็อกก็แค่กดให้มันลงล็อกนะฮะโอเค ก็ขอจบกันไปเท่านี้นะฮะ ถือว่าสอนไปเรียบร้อยแล้ว thank you ครับผม